เป็นอีกหนึ่งประเด็นเลยนะคะ ที่หลายๆคนไม่ควรมองข้ามเลย และก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อเลย ที่มีคนหยิบยกขึ้นมาถามเราบ่อยมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องการใช้กระถาง สงสัยไหมคะ ว่ากระถางเราจะต้องเลือกยังไง ปรับยังไง ทำไมเวลาใช้กระถางอันใหญ่ๆ ต้นไม้ไม่เห็นจะโตตามเลย แล้วถ้ากระถางเล็กไป น้องจะตายไหม รากจะแน่นเกินไปไหม หรือว่าเมื่อไหร่ควรจะเปลี่ยนกระถาง โอ้โห ปัญหาเยอะจังเลยค่ะ รู้ไหมคะว่าเรามีวิธีดูกันง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก ไปค่ะ ไปตามดูในคลิปกันดีกว่า
อันนี้เป็นการเลือกใช้กระถางนะครับ คลิปนี้สำหรับฟิโลนะ สำหรับพวกอาโบพวกอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นฟิโลนะครับ กระถางนะครับ เราไม่ได้เลือกจาก ความ ใหญ่ของใบนะครับ เราเลือกอยู่กับว่า รากนะครับ ถ้ารากเขามีน้อย ก็ใช้เล็กๆนะครับ ถ้ารากเขามีเยอะ ก็ใช้ใหญ่นะครับ กระถางเนี่ยขึ้นอยู่กับรากนะ ขึ้นอยู่กับรากเลยอ่ะ ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ หลายใบแล้วนะสตรอเบอรี่เช็ค ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ผมก็ยังใช้กระถางแค่6นิ้วอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมจะบอกว่ามันอยู่ได้6นิ้วเนี่ย ยาวเลยนะ แล้วก็แต่พวกนี้รากเยอะ ผมก็เลยใส่8นิ้วนะ คือรากคือเยอะมาก ก็เลยขยับมา8นิ้ว ใช่ อ่ะ เปรียบเทียบกับจอห์นบูโน่นะครับ อ่ะ นี่กระถาง6นิ้วเองนะ เห็นไหมว่าหินขนาดนี้เลยนะ เครื่องปลูกแค่นี้เองนะ ดูรากครับ รากดี เห็นไหมครับ รากดี แล้วก็เนี่ยแทงหลอดใหม่ละ นี่ขนาด ใช้กระถางแค่6นิ้วนะครับ สำหรับฟิโลเนี่ย กระถางอ่ะไม่จำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องใหญ่นะครับ ให้พอดีกับรากเท่านั้นเลย แล้วก็ ให้ดูอันนี้ไทคอนที่เราเพิ่งเอามานะ ผมให้ดูนี่รากเกิดใหม่ละ เห็นไหม คืออันนี้รากเยอะเหมือนกัน ไทคอนต้นนี้ก็รากเยอะเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ย้ายกระถางแล้วก็มีรากเกิดใหม่นะครับ เหตุผลที่จะต้องใส่กระถางเล็กนะครับ เพราะว่าเขาสามารถคุมความชื้นในกระถางได้นะครับ เขาสามารถเอาความชื้นในกระถางไปใช้ได้หมดนะครับ ถ้าสมมุติว่ากระถางใหญ่นะครับ รากน้อยนะครับ เครื่องปลูกเยอะนะครับ ก็จะ ชื้นมาก ต่อให้ไม่แฉะก็แล้วแต่เครื่องปลูกอย่างเราเนี่ย มันก็จะชื้นมาก ชื้นมากเนี่ย ต้นไม้เอาไปใช้ไม่หมดนะครับ ก็จะทำให้เกิดการเน่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ากระถางใหญ่น่ะ อาจจะแบบ ไม่ต้องรดน้ำเลยเป็นเดือนเลยนะ ถ้าคุณใช้กระถางใหญ่นะ คุณอาจจะไม่ต้องรดน้ำเป็นเดือนเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องปลูกเยอะก็จะแห้งช้านะครับ แต่ว่าถ้าเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วรากเดินเต็มกระถางแล้วเนี่ย คุณสามารถรดได้ทุกวันเลยนะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการใช้กระถางพอดีตัวนะครับ ก็คือว่าเวลาเราใส่ปุ๋ย เวลาเราใส่สตาเกิลจีเวลาเราใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถคุมได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่เล็กนะครับ อย่างอาโบเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยนะ เราใช้กระถาง 12 นิ้วเนี่ย แต่วันนี้เห็นไหมว่าเราใช้แค่ 8 นิ้วเอง แล้วจะบอกว่าผมจะอยู่ 8 นิ้วแบบยาวๆเลย เนี่ย รากครับ อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนลงนะ แต่คือรากเขาดีอยู่แล้ว แล้วเพิ่งเปลี่ยนเนี่ยรดน้ำทีแรกแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ เลี้ยงแห้งๆ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยน อันนี้เพิ่งเปลี่ยนที่ในคลิปนะ ที่รากเน่านะครับ ให้ดูครับ อัปเดตรากเกิดใหม่แล้ว นี่ครับรากเกิดใหม่แล้วครับ เห็นไหมครับ ก็คือว่ากระถางเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใหญ่เกินตัวนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนกระถางในบ้านทั้งหมดแล้ว มีกระถางไม่กี่ใบเองที่เป็นใบใหญ่นะ นอกนั้นเป็นใบเล็กหมดเลยครับนะครับมิวคอนฟิตินะครับ ก็กระถาง6 นิ้วนะ เห็นไหมครับ รากดีนะครับ สามารถคุมความชื้นได้นะครับ กระถางก็จะแห้งเร็วไหมครับ กุ้งใหญ่ๆเลยนะ เห็นไหมนี่นะครับ ก็กระถาง8 นิ้วนะครับ แล้วก็มีคนถามว่าอยู่กับตะไคร่ได้ไหม ฟิโลอยู่กับตะไคร่ได้สบายนะครับ อยู่ได้เลยนะครับ ดูรากอากาศยาวมานี่แล้ว อยู่กับตะไคร่ได้สบายนะครับ ฟิโลนะครับ ให้ดูนะครับว่าเนี่ยขนาดใบใหญ่นะ ดู ใบใหญ่มากนะครับ อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะครับ เห็นไหมครับว่ารากเนี่ย เดินดีแล้วนะครับ นี่ อันนี้ออกมานอกกระถางเลย ผมจะบอกว่าในกระถาง6 นิ้วแบบนี้นะครับ สตรอเบอรี่เช็คนะครับ อยู่ได้ยันแบบเป็นอย่างนี้เลย คือคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ เนี่ย สมมุติสตรอเบอรี่เช็คต้นเนี้ย แทงออกมาเนี่ย แล้วเนี่ยคุณปล่อยให้มันแบบใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เวลาเขาแทงเกิดมาใหม่เนี่ย อยู่ได้เป็น10 ใบเลยนะ แล้วก็รากเต็มกระถาง คือรากแน่นกระถางนี้เมื่อไหร่นะ คุณค่อยขยับกระถางไปอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ออเลียนะครับ เนี่ยผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนแรกอะรากเขาเยอะเต็มกระถาง6นิ้วนะ สรุปแล้วผมไปย้ายนะ เป็น8นิ้วนะ ใบเกิดใหม่ก็จะการไหม้ไปเรื่อยนะ เพราะว่าน้ำเยอะไปเขาไม่สามารถคุมความชื้นได้นะครับ แต่ เดี๋ยวพอเปลี่ยนกระถาง6นิ้วแล้วเนี่ย มันสามารถคุมความชื้นได้ น่าจะหายไหม้แล้วนะครับ ต้องให้แน่นจริงๆอ่ะ ต้องให้เห็นแบบแน่นๆจริงๆ เราถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ ฟิโลไม่ใช่ต้นไม้ที่ เหมือนต้นไม้ที่อยู่กับดินอ่ะ ยิ่งดินเยอะยิ่งใหญ่เร็ว อันเนี้ยยิ่งเครื่องปลูกน้อย ยิ่งคุมปุ๋ยได้ดีก็จะโตเร็วเหมือนกันนะครับ โตเร็วมาก อย่างเงี้ยนะครับ คือใบต่อใบเลยนะ เนี่ยใบนี้ยังไม่ตึงเลย ใบนี้มาใหม่แล้วครับ หลอดใหม่มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ใบนี้เริ่มตึง หลอดใหม่แบบออกมาจะสุดแล้วนะครับ ใบต่อใบเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเร็วมาก
โอ้โห ง่ายๆแค่นี้เองเลยค่ะทุกคนค่ะก็รากเท่าไหร่ใช้กระถางเท่านั้นไม่ต้องใหญ่คุมทุกอย่างง่ายมากคุมอาหารก็ง่ายมากและที่สำคัญประหยัดวัสดุปลูกอีกต่างหาก ดังนั้นการเลือกกระถางก็ไม่มีอะไรซับซ้อนอย่างที่คิดเลยค่ะฮ่อชิลสุดๆใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเราทุกช่องทางเลยนะทุกคน เดี๋ยวยังไงนะคะ จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ช่องข้างล่างนี้ด้วยนะ และใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า